แล้วก็มีเรื่องที่ผมจะประกาศก็คือผมเนี่ยจะเลิกทำคลิปเลยเว้ย ก็กลับมาแล้วกับช่องคนเงา Aricano ผมเจมส์ Aricano ครับ วันนี้ก็มาแบบว่าชิลๆแล้วกันนะมารำลึกความหลังเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเนี่ยได้ทำyoutubeมา1ปีพอดีเป๊ะๆเลยครับ ก็เลยจะมาดูว่า1ปีเนี้ยผมทำอะไรบ้างแล้ววิวัฒนาการของผมในการพูดหรือในการเล่นกล้อง หรือคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยผมทำอะไรแล้วบ้างก็แบบมาย้อนลึกความหลังแล้วก็จะมาแจ้งเรื่องสำคัญเอาไว้ท้ายคลิปด้วยกันนะอยากจะมารำลึกความหลัง ว่าคลิปแรกที่ผมทำเนี่ยรู้สึกยังไงหรือการเปิดหน้าครั้งแรกในการทำ YouTube แล้วมันแบบมีความเป็นยังไง <laughs> มันเขินไหมหรือมันอะไรไหม แล้วก็อ่ะมาดูเลยนี่เลยใน YouTube ของผมช่องนะไง Aricano ตอนนี้มีอยู่ 3,340 sub 1 ปีทำได้ 3,300 sub นี่ก็ถือว่าสำหรับผมก็พอใจนะแต่สำหรับคนอื่นๆมันก็ดูว่ามันน้อยแหละมันน้อยเพราะว่าอะไรมันน้อยเพราะว่าผมเนี่ยไม่ทำคอนเทนต์แบบว่าตลกโปกฮาไปเลยหรือแบบทำคอนเทนต์ที่แบบคนดูเยอะๆหรือแบบตามกระแสผมก็ไม่ได้ค่อยได้ทำใช่ไหมล่ะ มันก็เลยทำให้คนเนี่ยไม่สามารถมาเจอคลิปผมได้เพราะว่ามันแบบมีอะไรที่แบบตามกระแสแบบส่วนน้อยที่มาเจอคลิปผม จาก YouTube ที่เขาแนะนำนะหรือแบบการ search หาใน YouTube อ่ะ ส่วนมากที่มาเนี่ยมาจาก TikTok นั่นแหละใช่ไหมล่ะ <laughs> ผมเชื่อเลยว่า 90% เนี่ยที่ว่าติดตามช่องผมเนี่ยมาจาก TikTok นั่นแหละ แล้วระยะเวลา1ปีเนี่ยผมก็ได้ตัดต่อคลิปไปประมาณ100กว่าคลิปแล้ว แต่ว่ามันจะมีคลิปประมาณ 4-5 คลิปมั้งที่ผมไม่ได้ลงอ่ะตอนนั้นผมถ่ายไม่ได้เรื่องอ่ะแบบไมค์เสียมั่งหรือแบบภาพไม่ชัดหรือแบบติดลิขสิทธิ์ เนี่ยปัญหาใหญ่ของช่องผมเลยลิขสิทธิ์เดี๋ยวจะมาพูดท้ายคลิปด้วยกันนะ เราไปดูกันดีฝ่าคลิปแรกที่ผมทำคือคลิปอะไร น่าจะมีคนเห็นแล้วแหละใช่ไหมคือคลิป Overwatch เป็นไงตอนแรกนะเว้ยตอนแรกเลยนะผมกะว่าผมจะมา cast เกมเว้ยในการทำ YouTube อ่ะผมจะมา cast เกมจะเป็นแบบ caster จะเป็นแบบสตรีมเมอร์ไปดูคลิปแรกเลยคลิปแรกเล่นนี่ Overwatch โอ้ยเป็นเกมที่ผมชอบมากเกมนึงเลย เนี่ยก็เป็นเกมคลิป Overwatch แทบไม่มีการตัดต่อใดทั้งสิ้นอ่ะ จะได้ตัดแบบนิดๆหน่อยๆตัดแบบข้ามช็อตที่แบบเล่นไม่ดีอ่ะ <laughs> แล้วก็มาดูคลิปแรกที่ผมเปิดหน้ากันดีกว่านี่เนี่ยช่วงนั้นมันช่วงโควิดไง แล้วแบบความที่เราไม่ได้เที่ยวเว้ยแล้วเราก็เลยคิดได้ว่าว่ะเราก็ลองทำคลิปแบบว่าพาเที่ยวโดยใช้ Google Map ก็เนี่ยก็เลยเป็นคลิปนี้ขึ้นมาก็คือแบบตอนนั้นแบบยังเขินกล้องอยู่เลยแล้วดูหน้าดิมึงเป็นใครเนี่ย <laughs> เป็นใครเนี่ยโอ้โหหน้าอย่างเนียนโอ้ อุ้ย
โอ้ยไงนี่
โอ้โหไง
โอ้โหพระอาทิตย์
ยังพูดแบบกระซิบกระซิบอยู่เลยเพราะยังอายยังอายอยู่ยังอายอยู่
โอ้โหแสงจ้าซะเหลือเกิน
โอ้ยังอายยังอาย
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม เจม Aricano
ไม่มองกล้องด้วย
นี้
เออ
โควิดอย่างนี้
เออ
คุณออกไปไหนก็ไม่ได้ใช่ไหม
เสียงเบาเสียงเบา
ผมก็ออกไปไหนไม่ได้
เออ
โคตรเบื่อเลยอยู่แต่บ้านเนี่ย
เออ
บ้านหลังเก่าๆเบื่อๆวันนี้เราไปเที่ยวนี่วะเดี๋ยวผมพาไปเที่ยว
เออ เออเออเออพูดเหมือนกับ
งงสิพาไปเที่ยวยังไงอยู่ในบ้าน
กลัวเขาได้ยินอะ
นี่เข้า Google ไปดูซิว่าประเทศอะไร มีสถานที่สวยๆ
จะแอคทำไมวะ โคตรแอคเลยดู
ที่เห็นไหมเยอะแยะหมดเลย
ทรงผมโอ้โหทรงผมขัดใจแม่
ประเทศที่สวยที่สุด
โอ้งาโอ้ยผมอย่างยาว
ที่สุดในโลก
จำได้ว่าตอนนั้นอะ เฟกมากๆเลยเว้ยในการทำแบบหูแบบหูปลอมอะเข้าใจไหมแบบว้าวสวยแต่ในใจลึกๆมันแบบมันก็คือภาพอะเออเราก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นอะเออ ใช่ใช่
มาเที่ยวทะเลที่หาดแคนาดา
เออ
โอ้ยสุดยอด
ไม่รู้จะพูดอะไรตอนนั้นไม่รู้จะพูดอะไรเว้ย
เดินเดินเดิน เดินได้ไหม
เออ
เดินได้ไหม ไอ้เหี้ย ว้าว เป็นไง
โอ้เขินตัวเองว่ะ แล้วก็อันนี้มีนี่รายการนี้ก็ขำที่มีเจ็บเออจำได้นี่เป็นไง
คำเตือนคลิปนี้มีแต่เสียงซี
โอ้โห มีคำเตือนด้วย
ซาและสวัสดีครับผมเจมส์ Aricano
มึงจะฮีอย่างนี้ด้วยเหรอ เออผมฮีตั้งแต่แบบ คลิปแรกๆเลยนะ โอ้ยเขิน
วันนี้กลับมาอยู่กันอีกแล้วเบื่อๆแบบนี้หาอะไรดูกันดีฟ่าผมอยากทำมานานแล้วไอเนี่ยห้ามขำเนี่ยซึ่งห้ามขำปกติเขาทำกันเนี่ยก็ง่ายๆใช่ไหมแบบขำก็ขำขำก็ขำอะไรอย่างนี้แต่ผมจะมีการลงโทษถ้าผมขำบทลงโทษมีอะไรบ้างอะอย่างแรกเลยหนังยางรัดหน้าอันที่สองไม้หนีบหนีบหน้า
เออ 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 เออเออ เออ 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 เออ
อย่างที่สามแล้วเหรอมะนาวปลอมหนึ่งกลิปอย่างที่สี่น้ำแดงเพียวๆเลยไม่ผสมน้ำหวานแน่มึงซึ่งผมจะทำยังไงเลยเหรอในการแบบจะสุ่มว่าผมจะโดนลงโทษอะไรก็คือนี่ผมมีวงล้อมรณะนี่ฮะผมก็จะสุ่มไปว่าจะโดนอะไรเช่นสุ่ม
เออ เออ เออนี่ไง วงล้อมรณะเป็นไงล่ะ
พังนั่นแจ็คพอตออกไปแล้วแจ็คพอตคืออะไรเหรอจะโดนทุกอย่างในวงล้อเนี่ยครับ
เออ เออ
ทั้งหมดเลยโดนทั้งหมด
เออ
มันคือแจ็คพอต
โอ้โหพูดอย่างกับกลัวเขาได้ยินเลยนะเออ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 มันแบบ ทำแรกๆอ่ะซึ่งมันแบบยังเขินกล้องอ่ะเออเขินแบบเขินสุดๆไปเลยเว้ยเออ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 
โอเคเราไปเริ่มดูคลิปกันเลย
เออก็เป็นแบบคลิปแบบ
โอ้ยชิบหาย
คลิปห้ามขำปกติอะไรก็เป็นคลิปต่างๆใช่ไหมล่ะนี่โดนลงโทษโดนลงโทษ
จัดไปครับหนึ่งกึ๊บ
เออหนึ่งคลิป
นี่
เออ
เพียวๆเลยเห็นไหม
เออเพียวๆเออ มันก็แค่น้ำแดงป่ะวะ เออ โอ้โหเป็นไง โอ้โห acting ระดับฮอลลีวูด ไงโอ้ acting โอ้โหมันก็ไม่ได้ตอนนั้นเอาจริงๆนะมันก็ไม่ได้หวานขนาดนั้นเว้ยacting
ไปดูคลิปต่อ
จริงๆแล้วคลิปไหนโดนแจ็คพอตป่าวะคลิปนี้ปะ คลิปนี้โดนปะใช่ใช่โดนแจ็คพอตใช่ใช่ใช่ คลิปนี้โดนแจ็คพอตซึ่งแม่งไม่ใช่การ fake ด้วยผมไม่ได้หมุนหลายรอบด้วยผมหมุนรอบเดียวแล้วแม่งดันออกแจ็คพอตแล้วแบบต้องเอาทุกอย่างอะน้ำแดงหนังยางรัดหน้าไม่หนีบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนั้นแบบ โอ้โหแม่ง ซึ่งแบบไม่น่าทำอ่ะไม่อยากทำอ่ะเข้าใจไหม เนี่ยก็เนี่ยก็เล่นไปเนี่ยเล่นอยู่คนเดียว เป็นคนบ้าเลยว่ะ
น้ำมะนาวซื้อมาเลยไม่ได้แกะเลยเนี่ย
ยังไม่ได้แกะเลย
นี่เปิดมา
<laughs> แหนมตุ้มจิ๋ว
ขอสีได้ไหมไม่ไหวแล้ว
<laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย กูทำอะไรลงไปเนี่ย ก็แรกๆอะที่ผมแบบไม่มีคนดูเลยเว้ยใช่ใช่เห็นไหมเนี่ยไม่มีคนดูเลยแบบ30 40วิว50วิวอย่างเงี้ยอันเนี้ย100วิวเพราะว่าผมจำได้ว่าใช้ไอ้โฆษณาของ Facebook เว้ยใช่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  Facebook โปรโมทใช่ใช่ใช่เสียตังค์นั่นแหละเหมือนเราจ้างเขาโฆษณาคลิปเราใน Facebook แล้วคลิปเนี้ยเป็นคลิปแรกที่ผมลองใช้โฆษณาใน YouTube เว้ยใช่ใช่ก็จ่ายตังค์อ่ะเพื่อให้เขาเห็นคลิปเราอ่ะเห็นไหมยอดวิวมันก็เลยพุ่งไปมากกว่าคลิปอื่นๆเห็นไหมเนี่ยพุ่งไป 3,000 กว่าวิวแต่พอคลิปนี้เสร็จก็เนี่ยเห็นไหมก็แทบจะไม่มีคนดูเลยเว้ย ซึ่งตอนนั้นน่ะจำได้ว่ามันมี sub อยู่ที่ประมาณ60 กว่า sub อะ64 sub ใช่ใช่ใช่64 sub แบบ64 sub จนแบบ มาเรื่อยๆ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 เห็นไหมแบบ30 วิวบางคลิปก็100 วิวบ้างแล้วก็มาถึงคลิปนี้เว้ยเป็นคลิปที่แบบว่าทำให้ผมแบบมีกำลังใจในการทำ YouTube มากขึ้นก็คือคลิปนี้เลยเว้ยจริงเหลือ EP แรกเลยเนี่ยเพราะว่าเป็นคลิปแรกนะที่ผมไม่ได้โฆษณามั้งแล้วมันถึง 1,000 วิวเว้ยเพราะว่าเอาไปลง TikTok ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นตัดไปลง TikTok แล้วคนก็เลยตามมาจาก TikTok หลังจากนั้นแหละฮะอภิมหารายการจริงเหรอนี่มาเต็มเลย <laughs> แล้วก็เลยวิวัฒนาการมาเป็นรายการมันเป็นยังไงใช่ไหม หลังจากคลิปนี้มีคนดูเยอะก็เลยแบบแล้วก็มาทำจริงเหรอ EP 2ก็มีคนดูเห็นไหม แล้วก็มีคนดูเยอะมาเรื่อยๆและคลิปนี้เป็นคลิปที่มียอดวิวเยอะที่สุดของผมนะฮะก็คือจริงเหรอ EP 3ก็มีอยู่นะ 9,400 วิวถือว่าเยอะมากๆนะเยอะมากๆสำหรับผมอ่ะเนี่ยแล้วก็แบบทำมาเรื่อยๆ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 จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือรายการมันเป็นยังไงก็ปีหนึ่งมันก็แป๊บเดียวเองนะใช่ใช่ใช่ความรู้สึกผมยังจำได้เลยวันแรกที่แบบตั้งกล้องถ่ายไอ้คลิปพาเที่ยวอ่ะ แม่งเขินว่ะแม่งเขินแม่งเขิน <laughs> โหก็นะ1 ปีแล้วมันก็ แล้วก็มีเรื่องที่ผมจะประกาศก็คือผมเนี่ยจะเลิกทำคลิปเลยเว้ย จะเลิกทำคลิปไปเป็นยังไงแบบเก่า <laughs> เป็นไงแล้วเอาช่วงเนี้ยตัดไปอยู่ช่วงหน้าโอ้โห clickbait สุดๆ <laughs> clickbait <laughs> ผมจะเลิกทำมันเป็นยังไงแบบเก่าคือยังไงอะเหรอก็คือแบบเก่าก็คือเนี่ยอะเอาคลิปล่าสุดแล้วกันเนี่ยแบบเก่าก็คือผมเนี่ยจะมานั่งอ่านเว็บเขาใช่ไหม ซึ่งมันทำให้แบบว่าในอนาคตเนี่ยผมอาจจะโดนฟ้องได้เว้ย จากเจ้าของเว็บของเขาอ่ะก็จะมาบอกว่าจะขอปรับเปลี่ยนรายการมันเป็นยังไงนะครับก็คือผมจะไม่มานั่งอ่านแล้วแต่ว่าผมจะขอเปลี่ยนเป็นแบบว่าผมเนี่ยจะไปหาข้อมูลมาให้ก่อนหาแล้วก็มาสรุปแล้วก็มาพูดให้ทุกคนฟังแบบสรุปเลยอ่ะ เอาง่ายคือคลิปมันเป็นยังไงเนี่ยใน EP ต่อไปอ่ะคือ EP 28 ใช่ไหมผมจะไม่มานั่งอ่านหน้าเว็บแล้วเว้ย ผมจะมาสรุปให้ฟังเลยว่าเรื่องที่ถามมันเนี่ยมันมีความเป็นมายังไงมีข้อมูลเป็นยังไงหรือยังไงอย่างเงี้ย ใช่มันต้องแบบปรับปรุงแหละเพราะว่าโอ้ถ้าผมโดนฟ้องมาผมตายเลยเนี่ย ไม่มีตังค์ไปจ่ายเขาหรอก <laughs> เพราะว่า YouTube ผมทำผมก็ไม่ได้ตังค์สักบาทเลยนะทุกวันเนี้ย ก็นั่นแหละครับผมสำหรับ1ปีในการทำ YouTube ของผมนะฮะก็ผ่านอะไรมาเยอะนะผ่านอะไรมาเยอะตั้งแต่แบบยังตัดต่อแทบไม่เป็นเลยอะ ยังแบบเขินหน้ากล้องอยู่เลยยังแบบพูดกระซิบแบบสวัสดีครับผมเจมส์ Aricano ครับ <laughs> จะกระซิบทำไมวะ ก็ <laughs> ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับที่กด subscribe กดติดตามและดูคลิปผมนะฮะนะสำหรับนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็จะมาย้อนระลึกความหลังเฉยๆแล้วก็มาบอกจะมาแจ้งเรื่องเกี่ยวกับรายการมันเป็นยังไงโอเคงั้นก็ไปเจอกันใหม่นะจ๊ะในวันพฤหัสหน้านะครับผมในรายการมันเป็นยังไงในรูปแบบใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะ ผมก็รู้แหละว่าคลิปเนี้ยคนดูไม่เยอะหรอก <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปแล้วบ๊ายบายนะจ๊ะ <laughs>
Don't wanna.